แกงไก่ใส่บักหู่งเหิ่มใส่วุ้นเส้นแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง นี่ เคยกินบ่สามแนะนำ เจ้ยสิบ่เน้นไก่ เจ้ยสิเน้นวุ้นเส้นกับบักหู่งเหิ่มเด้อจ้ะ นี่มื้อนี้เจ้ยใส่วุ้นเส้นต้นสนเป็นสูตรบ่ฟอกสีเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียวจ้า บัดนี้นี่สิถามว่าอันนี้ของไก่มันคืออหย่าง นี่แซ่บๆนี่อันนี้นี่อัน มันหน่อยๆมันคืออหย่าง แซ่บชอบ ค่ะ ไก่บ้าน น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส ผงปรุงรสค่ะ บัดที่นี่กะสิขั่วคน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 โอ้ยลืมใส่เครื่องแกงพี่น้อง เครื่องแกงก็จะมีพริกหอมแดงตะไคร้ตำรวมกันนะคะ รวนต่อไปขั่วต่อไปให้ไก่เปลี่ยนสีดีกะสิมาเติมน้ำค่ะ บาดที่นี่กะสิตุ๋นให้ไก่เปื่อยดีประมาณ 40 นาทีค่ะ พอไก่เปื่อยเลยแล้วเฮากะสิมาเติมวุ้นเส้นต้นสนสูตรบ่ฟอกสี เป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียวใส่ไปแบบแห้งๆนั่นแหละค่ะ บักหู่งเหิ่มก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลย บัดที่นี่ก็สิสุกพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะมาใส่ใบแมงลักผักอีตู่ตบท้ายท้ายสุดพร้อมแซ่บจ้า ผู้ใดบ่เคยกินเมนูนี้เจ้ยแนะนำเลยค่ะ ช่วงนี้บักหู่งเหิ่มหลายหลาย หวาน แซ่บ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนอาจสิยังบ่เคยกิน แนะนำให้ลอง รับรองติดใจค่ะ บัดที่นี่วุ้นเส้น เน้นวุ้นเส้นบ่เน้นไก่อย่างที่บอก <laughs> ไก่บ้าน ไก่บ้าน ไก่บ้านได้มาจากตลาดบ้านเสา จ้ะ นี่เด้อ เปื่อยพอดี